สวัสดีค่ะ พบกันใน อี พี ที่สามนะคะ กับช่องอสังหานานา วันนี้เอ่อพี่หมูนะคะ
ครับตั้มนะครับผม
วันนี้จะพามาชมเอ่อที่ดินเปล่านะคะเอ่อเป็นแปลงที่สวยมากติดถนน ถนนทางซอย ซึ่งถนนทางเข้ากว้างถึง สิบหก เมตร เป็นที่ดินขนาดกำลังเหมาะแก่การปลูกที่พักอาศัยหรือเอ่อทำเป็นตัวโรงงานหรือออฟฟิศได้สบายมากเลยค่ะตั้ม
ตรงนี้เป็นพื้นที่สีอะไรนะครับ
ตรงนี้เป็นพื้นที่สีเขียวค่ะ เอ่อถ้าเราเข้าทางถนนสวนผัก ตำแหน่งที่ดินนี้จะอยู่เอ่อสวนผัก สี่สิบแปด ค่ะ
ถ้าเรา
ถ้าเราเข้ามาจากตัวถนนสวนผัก จะจากตัวถนนเข้ามาถึงหน้าที่เนี่ยแค่เพียง แปดสิบ เมตรเองนะคะ ค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าในตัวของพื้นที่เอ่อที่ขายเนี่ยมีความน่าสนใจยังไงค่ะตั้ม
แต่เดี๋ยวก่อนนะครับวันนี้เรามีแขกพิเศษ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
วันนี้เอ่อเราได้รับเกียรติอย่างสูงมากเลยค่ะกับท่านเจ้าของแปลงที่ดินเองเลยค่ะ ว่าพาเรามาชมที่นะคะค่ะ เดี๋ยววันนี้เราได้รับเกียรติอย่างสูงมากเลยนะคะกับเอ่อจากตัวท่านเจ้าของแปลงที่นะคะพี่สุชาติค่ะ จะมานำพาดูแปลงที่นะคะพี่สุชาติคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับอืม
ค่ะ
ครับ
ที่ดินนี้มันเป็นมายังไงอะคะพี่
อ๋อที่ดินนี้ก็ซื้อมาหลายสิบปีแล้วครับนะฮะรุ่นคุณพ่อนู่นนะฮะ
ค่ะ
ครับ
เดิม
เออ
เดิมเนี่ยก็คือเอ่อถนนทางเข้าเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่แรกเริ่มหรือเปล่าคะ
อ๋ออันนี้เรามาสร้างเองครับ
อ๋อก็คืออันนี้คือทางพี่สุชาติสร้างถนนนี้เองค่ะ
ฮะ ครับ ฮะ อืม
แล้วก็
เมื่อก่อนจะเป็นร่องสวนนะครับแล้วช่วงหลังก็ถมขึ้นมาครับ
อ๋อ อ๋อที่ว่าเอ่อถนนสวนผักนี่ก็มาจากตรงนี้ว่า
อืม ครับครับ ตรงตรงนี้เมื่อก่อนก็เป็นสวนผักครับ
เป็นสวนผัก
ฮะ
ค่ะนั้นเนี่ยตัวของที่ดินเองเนี่ยเอ่อพื้นความสูงของที่ก็เท่ากับระดับถนนเลยหรือว่าสูงกว่า
ตอน ตอนนี้จะสูงกว่าระดับถนนประมาณยี่สิบเซนครับ
อ๋อค่ะ ก็พื้นที่ตรงนี้จำนวนเท่าไหร่ตารางวานะคะ
เอ่อที่เราจะขายนี่สามร้อยสิบตารางวาครับ
ค่ะ
ฮะ
เอ่อขายในราคาเท่าไหร่คะพี่
อ๋อที่เราตั้งขายอยู่วาละหกหมื่นแปดนะครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ของคุณหมูนี่ก็พิเศษเหลือ
อ๋อค่ะ
ห้าหมื่นห้าเลยครับ
คือ ค่ะข่าวดีค่ะท่านผู้ชม
อืม
<laughs>
ฮะ
ถ้าเอ่อบอกว่ามาจากทางช่องอสังหานานานี่ก็ราคาที่นี่ซื้อในราคาพิเศษเลยค่ะ
ครับครับ
ห้าหมื่นห้านะคะ
ฮะ ด้านนี้จะลึกประมาณยี่สิบเจ็ดเมตรนะครับแต่ด้านนู้นแต่สิบหกเมตร
ค่ะ ค่ะหรือยี่สิบเจ็ด ค่ะ
ครับ
หน้ากว้างเท่าไหร่คะพี่
หน้ากว้างห้าสิบกว่าเมตรครับ
อ๋อค่ะ ถือว่าเป็นที่ดินที่สวยมากเลย เป็นแปลงหัวมุมเข้าได้สองด้าน
อืม ครับครับ
แล้วก็ถนนด้านด้านทั้งเอ่อด้านข้างและด้านหน้าเนี่ยมีความกว้างที่เอ่อรถสวนกันได้สบายมากเลยไม่มีปัญหา
ครับด้านนี้จะสิบเมตรนะครับแต่ด้านทางนี้จะสิบหกเมตรครับ
ค่ะ
สามารถสร้างอะไรได้บ้าง
อืมไอตัวนี้ก็จะสร้างเป็น เอ่อออฟฟิศสามชั้นหรือบ้านเดี่ยวอะไรเงี้ยครับฮะตอนนี้
นี่ค่ะตัวอย่าง
ครับอืม
ก็คืออันนี้ก็คือความลึก สิบหก เมตรเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับครับ ฮะ
หลังนี้ก็เป็นออฟฟิศด้วยอาคารที่พักด้วย
ครับ ฮะฮะ
ค่ะ ก็จริงๆบรรยากาศโดยรอบเอ่อเป็นบรรยากาศที่ดีนะคะ เงียบสงบแล้วก็
อืม
เอ่อสภาพแวดล้อมก็โอเค
ครับครับ
เป็นสัดเป็นส่วน ตรงนี้ก็เป็นหมู่บ้าน Beauty House ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็ขายแล้วค่ะ ก็ มองไปจากตรงนี้ก็ถนนอยู่ข้างหน้านี่เอง
ฮะฮะครับ
ค่ะ แล้วก็
อ๋ออันนี้เป็นมะนาวนะครับแล้วฝรั่งแล้วก็มะม่วงสามอย่างครับ
อ๋อค่ะ ระหว่างระหว่างไอ้นี่ก็เราก็
อืม
ปลูกเขาให้พื้นที่มันเขียว
อืม
ค่ะ ก็เอ่อราคานี้ยังต่อรองอีกได้ไหมอะคะ
ก็พอคุยกันได้ครับฮะ
ค่ะ
อืม
นะคะเอ่อท่านผู้ชมเห็นแล้วเป็นยังไงมั่งคะเอ่อท่านใดที่สนใจหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับแปลงที่นี้เอ่อติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ
อืม
เอ่อเห็น ผ่านไปผ่านมาในซอยสวนผักบ่อยๆอะค่ะ จะเจอร้านอาหารดีๆแล้วก็อร่อยน่านั่งเยอะเลยเดี๋ยวนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็เท่ากับว่า ในละแวกเนี้ยเราไม่ต้องกังวลเรื่องตลาดสด ไม่ต้องกังวลเรื่องเอ่อโรงเรียนก็อยู่ใกล้ใช่ไหมคะแล้วก็
ครับ ฮะ
เอ่อร้านอาหาร
อืม
น่านั่งมีตั้งแต่ร้านใหญ่แล้วแล้วก็เป็นร้านกาแฟอินดี้น่ารัก
อย่างข้างหน้านี่ก็มีร้านข้าวมันไก่ในใช้นะครับอันนี้ก็ดังครับครับแล้วก็เอ่อร้านอาหารตามสั่งก็
เห็นบอกอร่อย
แกร็บอะไรต้องมาจองคิวกันนะฮะด้านหน้าเนี่ยครับ
อ๋อค่ะเห็นในในซอยนี้เนี่ยมีในเสียกล้วยปิ้งด้วย
<laughs> อ๋อมีครับอยู่อยู่หน้า
ในเสียเนี่ยออกรายการเยอะค่ะ
ด้านด้านหน้าใกล้ๆถนนใหญ่ครับ
มีเฮือนลำพูนก็อยู่ใกล้ๆนะคะ
ครับครับ
อ่าร้านอาหารอร่อยในนี้เยอะเลย แล้วก็เอ่อ จาก จากเอ่อตัวถนนเนี้ยไปเนี่ยแค่นิดเดียวก็ไป ทะลุถนนกาญจนาใช่ไหมคะ
ใช่ครับประมาณไม่ถึงกิโลครับ
ไม่ถึงกิโลค่ะ
ฮะ
ก็ถือว่ามันสามารถตัดออกได้หลายทางใช่ไหมคะ
ครับ
ก็เอ่อถ้าเข้าทางอัศวพิเชษฐ์เนี่ยมันก็ไปทะลุเอ่อถนนบรมราชชนนี
ติด ใช่ครับบรมราชชนนีถ้าไปทางซ้ายก็ประมาณ
ค่ะ
กิโลกว่าถึงสายหนึ่งนะ
หรือท่านใดสนใจที่แบบว่าเออเรามีครอบครัวขยายต้องการให้ลูกหลานอยู่ในรั้วเดียวกันต้องการพื้นที่มากกว่าสามร้อยตารางวาก็สามารถสอบถามมาได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับได้ครับเออ
ค่ะ ก็เจ็ดร้อยกว่าตารางวาก็สามารถที่จะขายท่านได้ก็ลองดูนะคะว่าหากสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาแล้วก็ราคาก็ลองเจรจาพูดคุยกันก่อนได้ค่ะ
โอ
ขอบคุณมากนะคะพี่
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ